มาครับทุกคนวันนี้เป็นเมนูกินง่ายๆอยู่ให้ได้ <laughs> เป็นกะเพราหอยเชลล์เหลือเราอุ่นมาแล้วเราซื้อนี่มาเสริมหมูปิ้ง ของอร่อยข้างบ้าน เมนูใกล้ฉันอีกแล้ววันนี้ แบบนี้นะ
Wow.
ได้ หมูไม้ละ5 บาท ข้าวเหนียวก็5 บาท พอซึมลงไปได้น้ำของกะเพรา มันก็เข้ากันเหมือนเดิม นี่ <laughs>
Wow.
รสชาติดีมาก เสิร์ฟตามด้วยหมูปิ้ง แค่นี้ก็ดีที่สุดแล้ว